สองต้นนี้ก็คือปลูกแดดลอยตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็เป็นทุเรียนเสริมขานะตอคู่เป็นก้านยาว3ตอเป็นหมอนทองนะครับผม ดินที่โตไวที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับคือดินแดงดินลูกรังดินร่วนนะครับหรือร่วนบนทรายอันนี้จะโตไวส่วนดินเหนียวดินทรายจะโตช้านะครับดินก้นสระดินก้นบ่อดินแหลกยิ่งไม่ค่อยโตหรือโตน้อยมากสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ถ้าใครจำ2ต้นนี้ได้นะครับ ปลูกจากทุเรียนต้นเล็กนะครับต้นละประมาณ300-350 บาทนะครับเป็นหมอนทองเสริมราก1ต้นเป็น ก้านยาวเสริมราก1ต้นนะครับ ตอนที่มาปลูกที่แรกก็ร้อนแบบนี้เลยไม่เคยทำร่มนะครับเนี่ยแดดทั้งวัน ด้านข้างเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นร่มเงาของมะพร้าวนะครับ ครับปลูกจากดินผสมของผมที่ผสมขายแต่เป็นเศษดินที่เหลือนะครับไม่ได้เอาไปขายนะครับ หญ้าขึ้นปล่อยรกเต็มแบบนี้เลยธรรมชาติตอนปลูกที่แรกมีการคุมหญ้าคุมฟางแบบนี้นะครับอันนี้ก็ตกมา4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ดูนะครับ4 เดือนกว่านะครับกับทุเรียน3รากนะครับ ขึ้น อันนี้ก็เริ่มมีทรงแล้วเห็นไหมครับเห็นนะ ความแตกต่างจากตอนนั้นนะครับก็คือความสูงสูงขึ้นความอ้วนของลำต้นนะครับการสู้แดดนะครับการแตกกิ่งก้านนะครับ ไม่มีใบสลดเลยนะครับแสดงว่ารากเดินดีมาก หญ้าเนี่ยครับฉีดยาฆ่าหญ้าก็ได้ผมก็ฉีดนะครับหรือจะตัดเอาก็ได้นะครับได้หมดเลย หญ้าที่มันแข็งมันแก่เงี้ยฉีดไม่ค่อยตายแล้วก็ตัดเอาครับ พอมันขึ้นมาใหม่อ่อนๆนะครับเราค่อยฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับที่มันขึ้นได้ ก็คือดิน ระบายน้ำได้ดีร่วนซุยเก็บอาหารเก็บปุ๋ยได้ดีรากเดินได้ไวต้นก็ไปเร็ว อันนี้เป็นก้านยาวนะครับที่ว่าปลูกยากๆนะครับเนี่ยพอเจอตรงนี้เนี่ยอาการที่มีใบไหม้เมื่อช่วงตอนร้อนที่ปลูกที่แรกนะครับเนี่ยใบไหม้แบบนี้ครับตอนแรกก็คิดว่าจะเสร็จไปแล้วนะครับ พอรากเขาเริ่มเดินนะครับเขาก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ดูดอาหารได้เต็มที่เขาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนี่ครับ
ตอนนี้เริ่มสวยแล้วนะคะก้านยาว
ครับเริ่มสวยนะครับเริ่มวนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ครับผมอันนี้แผลเสริมยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับเนี่ย4 เดือนละอ่ะเดี๋ยวผมแกะออกให้ดูเลยนะครับ เสริมรากแกะแผลออกเลย นี่ครับแผลติดดีเลยครับ ต้นเสริมรากอ่ะอันนี้ออกก่อนกิ่งหนึ่งเล็กๆแค่นี้เองเราเห็นมันไม่สมบูรณ์แล้วมันไม่ใช่ไม่สมบูรณ์ครับมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเราก็ตัดเข้าออกไปเลยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็การปลูกทุเรียนนะครับไม่จำเป็นต้องเตียนสวยเสมอทั้งแปลงนะแบบนี้ก็อยู่ได้เห็นไหมครับ
แค่ทำแบบว่าเป็นเนินขึ้นสักหน่อยไม่ให้น้ำขัง
ใช่ วันมาปลูกที่แรกนะครับมะม่วงต้นนี้ยังต้นใหญ่กว่าตอนนี้แซงมะม่วงแล้วเห็นไหมครับ
<laughs> ค่ะ ช่วงนี้ต้องดูแลอะไรบ้างคะพี่นัท
ตอนนี้แหละครับตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยอะมิโนฮิวมิกฟูบิกของสิงโตน้ำเงินนะครับเดือนละครั้ง สังเกตดูนะครับเวลาใส่เนี่ยใบมันเขียวครับเนี่ยปลูกอยู่แดดไม่ได้ทำอะไร ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ633นะครับก็ใส่เดือนละครั้ง ครั้งละ1-2 ช้อนส่วนอะมิโนฮิวมิกใส่ครั้งละ3-4 กำมือนะครับ ยาแมลงที่เราฉีดนะครับเนี่ยมันก็มีหนอนกินนะครับเนี่ยหนอนก็มากินช่วง ใบแก่ใบอ่อนนะครับแต่เราก็ฉีดพ่นมันไปมันไม่ทันมั่งอะไรมั่งมันก็กินไม่หมดหรอกครับ ก็ใช้เป็นอะบาเมกตินบ้างฟิโปนิลบ้างครับไทอามีท็อกแซมบ้างครับ ส่วนไรแดงก็ฉีดไพริดาเบนบ้างสไปโรไดโคเฟนบ้างครับ เราก็ฉีดให้เหมาะ กับช่วงใบนะครับว่าศัตรูแต่ละชนิดมากินช่วงใบไหนเราก็ฉีดตอนนั้นนะครับถ้าเราฉีดช้าก็จะเป็นเหมือนผมอย่างนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะ หลักๆก็มีแค่นี้ครับ
แล้วก้านยาวนี่เขามีโอกาสที่ว่าโตไปอีกสักนิดนึงเขาจะทรุดจะโทรมไหมคะพี่ณัฐ
จริงๆแล้วทุกพันธุ์มีโอกาสเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าก้านยาวเขาจะมีโอกาสง่ายกว่าพันธุ์อื่นเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ข้อดีของการปลูกกิ่งกระโดงเขาก็จะทรงพุ่มสวยแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ครับใช่ครับทรงพุ่มก็จะเริ่มขึ้นแบบนี้ส่วนอันนี้ก็เหมือนจะเป็นกระเทยมานะครับก้านยาวก็ไม่ใช่กระโดงซะทีเดียวแต่ตอนนี้ก็เริ่มแตกซ้ายขวาก็เริ่มวนละ
ค่ะ
ครับแล้วก็เนี่ยครับการปลูกของผมสังเกตดูนะตั้งแต่ปลูกทีแรกอ่ะหญ้าขึ้นนะผมถอนเลยนี่ครับให้ดูครับ นี่ครับปลูกเนี่ยครับดินของตุ้มที่ปลูกนะครับมันจะอยู่สูงกว่าดินเนี่ยประมาณ 7-8 เซนถึง10 เซนนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันขังมันแฉะเราลดมากเท่าไหร่น้ำก็ไหลออกนะครับแต่เราก็ไม่ให้มากจนเกินไป แค่นี้เองครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่สำคัญแล้วก็ช่วงที่ให้มันขึ้นง่ายนะครับคือช่วงรอยต่อระหว่างวันที่เราไปปลูกกับ1 เดือนแรกนะครับถ้าเราลดน้ำให้เพียงพอและสม่ำเสมอเนี่ยเหมือนเราดูแลเขาต้นเล็กอ่ะดูแลดีหน่อยลดน้ำให้ถึง เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตายแต่ถ้าเราลดไม่พอเปิดแต่สปริงเกอร์เปียกข้างนอกข้างในรากเขาดูดน้ำแต่น้ำลงซึมไปไม่พอนะครับต้นก็เริ่มมีอาการขาดน้ำเหี่ยวเฉาทีละเล็กละน้อยทำให้เกิดต้นแคระแกร็นนะครับก็จะส่งผลให้ต้นทุเรียนโตไม่ดีครับผม
แล้วอย่างสองต้นไซส์ขนาดนี้ตัวขนาดนี้ปริมาณน้ำที่ให้ต่อวันนี้เท่าไหร่คะพี่ณัฐ
ประมาณ 30-40 ลิตรต่อวันนะครับโดยการใช้สายรถอันนี้ที่นี่ใช้สายรถนะครับ
ค่ะ
ไม่มีระบบน้ำนะครับใช้สายรถบางวันก็ลืมรถด้วยซ้ำไปแต่เราก็ชดเชยด้วยหญ้าด้วยวัชพืชที่คลุมดิน
แต่ถ้าเกิดว่าช่วงนั้นฝนตกก็คือสามารถเว้นได้ใช่ไหมคะ
ถ้าตกหนักเว้นได้ถ้าตกเบาๆก็ต้องลดครับ
ค่ะ
ครับอยู่ที่สภาพดินเป็นหลักเลย
แล้วอย่างหน้าฝน ฟางนี้เราต้องโกยออกจากโคนเขาไหมคะ
ไม่ถ้ามันหลงเหลือมาจากหน้าแล้งแล้วไม่ได้เยอะอะไรแบบนี้ครับแดดเขาเผาถึงส่องถึงนะครับพวกนี้ก็ไม่มีผลเสียอะไรไม่ได้เกิดเชื้อราอะไรครับผมเพราะว่าตัวทุเรียนเล็กเองอะร่มเงาของตัวเขายังไม่สามารถไปคุมโคนทุเรียนได้นะครับก็ยังแดดยังส่องถึงได้ดีครับ
ค่ะ
ยกเว้นหญ้าจะคุมโคนหนาเกินไปรกเป็นเอวอย่างเงี้ยครับสูงเคียงเอวอย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดทิ้งครับ
สองต้นนี้ก็คือปลูกแดดลอยตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็เป็นทุเรียนเสริมขานะตอคู่เป็นก้านยาว3ตอเป็นหมอนทองนะครับผม เดี๋ยวมาแข่งกันดูนะครับ ว่าใครจะไปไวกว่า ก้านยาวเนี่ยน่าจะทรงเข้าท่าน่าจะได้ ยืดยาว เลื้อยได้ไวอันนี้จะขึ้นเป็นพุ่มๆกลมๆขึ้นไปนะครับทรงอันนี้จะสวยกว่าอันนี้จะไม่ค่อยสวยนะ
ค่ะ
แต่ทั้งสองต้นนี้นะครับก็เป็นเพียงการสาธิตปลูกให้ดูนะเอาไว้ให้คนมาเรียนรู้เฉยๆครับว่าทำอย่างไรแค่นั้นนะครับอาจจะไม่ได้หวังไว้จนเป็นลูกนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ทางครับรถเราเนี่ยรอยรถวิ่งทุกวันครับก็จะเบียดกันนะครับแต่เราไม่มีที่จะแนะนำให้ตรงไหนว่างพอปลูกได้แล้วก็ปลูกให้ดูเลยครับ
อย่างต้นนี้ที่กิ่งเยอะๆแบบนี้อีกสักกี่เดือนสามารถแต่งกิ่งได้คะพี่ณัฐ
ถ้าที่มองดูจากทรงมันแล้วเนี่ยกิ่งก้านเขาก็ค่อนข้างจะออกซ้ายขวาพอสมควรไม่ได้เยอะเกินไป
ค่ะ
ก็อีกประมาณสัก6 เดือนครับ
อันนี้ถือว่าพอดีแล้ว
ใช่ครับตอนนี้ณตอนนี้พอดีแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรที่เยอะเกินยกเว้น3
เดี๋ยว
เดือนเราใส่ปุ๋ยไปแล้วมันจะไปแตกตรงใหม่ออกมาแล้วทีนี้ก็มันจะอยู่ตำแหน่งไหนถ้าแตกมาผิดตำแหน่งเนี่ยเราถึงจะเริ่มตัดครับ
แล้วอย่างที่เราเห็นใบที่กำลังแลบออกมานี่เขาเรียกว่า
อันนี้หางปลาทูครับ
หางปลาทูนี่ต้องระวังอะไรคะพี่ณัฐ
ใช่ เพี้ยไฟเลยครับเนี่ยระยะนี้เพี้ยกำลังมาเลยครับเนี่ยเริ่มละใกล้ละ
หางปลาทู
ใช่เขาเริ่มมีแมลงอาจจะมีมาวางไข่บ้างเดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 วันนะ เนี่ยเริ่มแล้วเห็นไหมครับ นี่ ฝักดาบนะครับแมงเขาจะเข้าไปอยู่ในนี้เขาไปไข่ไว้ข้างในเพื่อหลบเลี่ยงยาที่เราฉีดพ่นนะครับ
อันนี้ใช้ตัวไหนป้องกันบ้างคะ
อันนี้ใช้ไทอามีท็อกแซมหรืออะบาเมกตินก่อนได้เลย
ค่ะ
ครับเลือกเอา
ส่วนพวกลายแดงช่วงนี้มีไหมคะหน้าฝน
นี่ใบแก่มีน้อยครับไม่ค่อยมีครับเนี่ยใบแก่เนี่ยพ่นลายแดงได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องรวมกับใครนะครับยาลายแดง พ่นตัวเดียวโดดๆเลยครับ แล้วถ้ามีแมลงมีลายแดงรบกวนให้พ่น2
ลายแดง
ครั้งห่างกัน5 วันนะจะบวกบูโพเฟซินคุมไข่ไปด้วยก็ บวกได้นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคุมได้ไหมเพราะว่าปกติมันคุมไข่แมลงไม่รู้มันจะไปคุมไข่ไรได้เปล่า
ลายแดงนี่เขาจะดุมีเยอะช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะพี่นัท
หน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนครับเยอะ
ค่ะ
หน้าฝนจะน้อยครับ ปุ๋ยที่ผมใส่นะครับเนี่ยผมใส่อะมิโนฮิวมิกครั้งละประมาณ 3-4 กำมือใส่เดือนละ1 ครั้ง แล้วก็633สิงโตน้ำเงินนะครับผมก็ใส่ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง1 ครั้ง
ค่ะ
ใส่ต้นขนาดนี้ใส่อยู่ที่1 กรัมถึง2 กรัมนะครับถ้าใส่ใกล้ก็กรัมหนึ่งถ้าใส่หวานทั่วๆกว้างๆก็ใส่2 กรัม
ก็คือ
ครับกรัมเล็กๆนะครับ
633ก็เป็นอินทรีย์เคมี
ใช่ครับดินจะไม่ค่อยเสียครับแต่ถ้าเป็นพวก2577เป็นสูตรเสมอนะครับแล้วถ้าไม่มีอินทรีย์วัตถุหน้าดินนะครับ
นะคะ
ดินจะแข็งครับดินจะแข็งได้เร็วหน้าดินจะกระด้างไวครับ
พี่ณัฐคะก้านยาวเสริมรากไซส์ประมาณนี้ยังพอมีไหมคะ
มีครับผมตอนนี้มีไซส์แบบนี้ครับราคาประมาณ600-700 บาท
ค่ะ
แล้วก็หมอนทอง3 รากมีแต่ไม้เข่งครับทรงประมาณนี้ครับราคาต้นหนึ่งก็1,000ครับ1,100 1,200 900 800ครับก็มีครับ
ไม้ถุงก็จะไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมคะ
ไม้ถุงอีกประมาณ1 เดือนมีครับ300 350ครับกำลังแผลกำลังเดินครับอีก 20 วันมารับได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ สั่งจองได้นะคะ
ได้ครับไซส์300นะครับ300 350ครับอีก1 เดือนนะครับ หรือใครจะมารับก่อนก็เอาไปตั้งทิ้งไว้ให้ครบเดือนก็ไปปลูกได้เลยเหมือนกันนะครับผม
ก็คือไปปลูกลงหลุมได้เลยแต่ว่าแผลก็ยังไม่แกะ
ใช่ถูกต้องครับ ท่านใดสนใจนะครับ กิ่งพันธุ์หรือวิธีการปลูกแบบง่ายๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะนะครับ ดินตรงนี้พื้นที่เดิมก็คือเราถมขึ้นมา2 เมตรนะครับ ก็มีการวิ่งรถ10 ล้อบดอัดอะไรแล้วก็ปรับปรุงดินโดยการขุดการใส่อินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆ ลงไป แล้วก็เติมด้วยหน้าดินดีลงไปประมาณสัก 30 เซนหรือ 20 เซนนะครับ แล้วเราก็เอาต้นทุเรียนนะครับ มาปลูกเลย ก็ทำอยู่แค่นี้ครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ผมดินที่โตไวที่สุดนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ คือดินแดงดินลูกรังดินร่วนนะครับ หรือร่วนบนทรายอันนี้จะโตไวส่วนดินเหนียวดินทรายจะโตช้านะครับยิ่งดินก้นสระดินก้นบ่อดินแหลกยิ่งไม่ค่อยโตหรือโตน้อยมาก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ